สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเองครับ SHONIN อยู่กับอยู่กับใครนะอยู่กับไอ้มาร์คตูดดำนะครับ อืม
มึง
<laughs> วันนี้จะมาสอนเล่นอะไรนะเอ่อปากหลาม Unreal นะครับยังเล่นง่ายสุดในปัตตภีแล้วไอ้เซิร์ฟนี้ แล้วลงโปรโดยเฉพาะนะครับนี่ไม่ต้องทำเฮียอะไรเลยนะครับ boost อย่างเดียวแค่นี้ก็ชนะแล้วดิไม่ต้องเฮียอะไรเลยเซิร์ฟเฮียดิ <laughs> นี่นะครับทุกคนก็ boost อย่างเดียวนะทุกคนลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสอนดีๆแล้วเนี่ยสอนดีแล้ว เซิร์ฟนี้ไม่ต้องทำอะไรนะ boost อย่างเดียวนะทุกคนเด้อ ยืนจ้องหน้ากันลงปุ๊บ boost ลงปุ๊บ boost ลงปุ๊บ boost เฮ้ยเฮีย โดนแทงยาวปั๊มยาหลบเฮียจบไม่ต้องทำเฮียอะไรเลยเซิร์ฟเฮียนี่ นี่นะครับทุกคน อยู่หน้ากันก็ boost อย่างเดียวเลยนะครับแบบถ้าหลบ มันจะมีท่าอะไรนะท่า ท่าแบบจับหน้ามานี่มานี่มานี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย มึงแทงกูมาแทงกูมาเป็นท่าจับหน้าอย่างงี้ทุกคนก็ boost ใส่แม่งเลยนะทุกคนเนี่ย boost ใส่อย่างเดียวเลยนะครับมันหลบไปได้นะทุกคนเซิร์ฟเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้มาร์คตูดดำโดนกูรัวๆนี่ โอ้ย เซิร์ฟนี้มันไม่เหมาะสำหรับคนเล่นเชิงนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย boost boost อย่างเดียวโอ้ย โอ้ย นี่ไอ้นี่โดนนะนี่นี่ไง นี่ปั๊มยาลบเนี่ย โดน อืมโอ้ย ลบ boost โอ้ยเชี่ยไม่โดนโอ้กูโดนอ้า นี่โดนนี่โดนแล้วเนี่ย ฮึบ boost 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 ตาย <laughs> easy นะครับ easy ไอ้มาร์คตูดดำโดนกูนะครับไอ้เหี้ยสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะครับไอ้เหี้ยตูดดำ
พ่อตายควาย
โอ้ยอืมอืมอืมพูดมากไอ้เหี้ย ครับก็ยืนแลกหน้ากันเจอปุ๊บก็ boost อย่างเดียวนะ เอ เอส ดี เอ เอส ดี อย่างเดียวอ่ะ นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ทำไม่เป็นนะครับนี่นี่โดนกูอีกละโดนกูรัวๆนี่ตาย นี่ครับทุกคนไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย easy มากเลยแต่ไอ้ตูดดำมันทำไม่เป็นนะครับทุกคน โดนกูเนี่ยเนี่ยท่านี้แหละนี่แหละอืม นี่นะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับที่ boost boost เจอหน้ากันก็ boost boost นะครับชนะแล้วเนี่ย Unreal นะครับที่นี่ที่เดียวนะครับเซิร์ฟที่ทุกคนต้องการนะครับโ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 บ มากี่เดือนทำไมวะไอชิตูดดำ